ก็สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับเซเก่งนะครับ วันนี้จะมาสอนนะครับเคล็ดลับ 2 อย่างในการพูดภาษาญี่ปุ่นเก่งนะครับ ทุกคนอยากรู้เคล็ดลับไหมครับ เมื่อเรามีเคล็ดลับนะครับ เราเชื่อแล้วก็เราทำตามนี้นะ เชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะสามารถพูดภาษาญี่ปุ่นเก่งอย่างแน่นอนนะครับ หลายคนนะครับไปไม่ถึงฝั่งฝันใช่ไหมคนที่เรียนภาษาญี่ปุ่นไม่สำเร็จนะครับ รู้ไหมครับว่าทำไมเขาไม่สำเร็จนะครับ ปัญหาคือข้างในของเขานะครับต่อต้านภาษาญี่ปุ่นอยู่นะครับ บางคนน่ะมาเรียนภาษาญี่ปุ่นเพราะเจ้านายบังคับมาครับ บางคนนะครับก็บอกเสมอนะครับว่าบอกตัวเองเสมอว่าภาษาญี่ปุ่นมันยากจังเลย คันจิมันยากจังเลยฮิรางานะมันก็ยากนะครับ คาตาคานะก็ยังสับสนอยู่ครับ ถ้าเรามีเรื่องที่ต่อต้านข้างในใจแบบนี้นะครับ ไม่ว่าเราจะเรียนไปนานแค่ไหนก็ตาม เราจะไม่เก่งขึ้นนะครับ เหมือนมีแรงหนืด มีแรงฝืดเนาะนะครับในการดึงเราอยู่เสมอนะครับ ครับ เราจะไม่สามารถเก่งอย่างทะลุทะลวงได้นะครับ ดังนั้นต้องโปรแกรมความคิดของเราใหม่ใช่ไหมนะครับ ในการให้เราปูทางเราให้เราทะลุทะลวงนะครับ สามารถที่จะเรียนภาษาญี่ปุ่นได้อย่างเก่งครับ แล้วก็อย่างฉลุยได้เลยนะครับ วันนี้จึงมีเคล็ดลับนะครับ 2 วิธีนะครับในการเก่งภาษาญี่ปุ่น อย่างง่ายๆใช่ไหมอย่างง่ายๆเลยนะ ใครอยากได้ไหมครับ อย่าพลาดคลิปนี้เลยนะครับ ประการแรกนะครับ ให้เราบอกกับตัวเองนะครับ ให้เราพูดอย่างนี้นะครับจำไว้นะพูดว่านะครับ ภาษาญี่ปุ่นง่ายนิดเดียว ฉันพูดภาษาญี่ปุ่นเก่งมาก โอเคไหมครับ ภาษาญี่ปุ่นง่ายนิดเดียว ฉันพูดภาษาญี่ปุ่นเก่งมาก ให้เราพูดตอนไหนครับ ให้เราพูดตอนก่อนนอนแล้วก็หลังตื่นนอนตอนเช้า เราต้องไปโปรแกรมสมองเราใหม่ โปรแกรมจิตใต้สำนึกเราใหม่ใช่ไหมครับว่าเราเนี่ยเป็นมิตรกับภาษาญี่ปุ่นนะ เราอยากเชื้อเชิญนะครับภาษาญี่ปุ่นให้เข้ามาในจิตใจให้มาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราใช่ไหมครับ เราต้องการ up level ครับ up level ให้เราเติบโตมากขึ้น ในการเข้าใจภาษาญี่ปุ่นมากขึ้นใช่ไหมครับเราฝึกอย่างเงี้ยต่อเนื่อง 30 วัน คนใหม่นะครับอย่าพลาดนะครับ คนที่กำลังเริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นก็ดีนะครับ นี่เป็นจังหวะเหมาะที่ดีที่สุดนะครับ ที่คุณนะครับจะสามารถเก่งภาษาญี่ปุ่นได้อย่างง่าย ๆนะครับ โดยไม่มีแรงต่อต้านเลยในชีวิตนะครับใช่ไหมครับให้เราโปรแกรมความคิดเราใหม่นะครับ ตอนไหนครับ ก่อนนอนใช่ไหมครับตอนก่อนนอนเนี่ยเป็นเวลาที่ดีที่สุดที่เราจะสามารถสั่งจิตสำนึกเราใหม่ได้ใช่ไหมครับแล้วก็หลังตื่นนอนใช่ไหมครับ ก่อนแปรงฟันตื่นมาเหยียบพื้นปุ๊บนั่งลงครับนิ่งๆนะครับ ให้เราบอกกับตัวเองว่าภาษาญี่ปุ่นง่ายนิดเดียว ฉันพูดภาษาญี่ปุ่นเก่งมากนะครับ เป็นการเปลี่ยน ความคิดของเรานะสร้างโปรแกรมใหม่ในจิตใจของเรานะครับใช่ไหมครับ คีย์ก็คือว่านะครับอะไรก็ตามที่เราต่อต้านนะครับ สิ่งนั้นจะไม่เข้ามาในชีวิตของเราใช่ไหมใช่ไหมภาษาญี่ปุ่นมันยากต้องตัดออกจากชีวิตของเรานะภาษาญี่ปุ่นง่ายนิดเดียวใช่ไหมแล้วก็ฉันพูดภาษาญี่ปุ่นเก่งมาก โอเคไหมครับต่อเนื่อง30วันนะครับวันนี้ให้ของแพงเลยนะครับสำคัญมากเลยนะครับ ประการที่2นะครับก็คือให้เรามีใจขอบคุณนะครับเสมอใช่ไหมมีใจขอบคุณเมื่อเราได้รับภาษาญี่ปุ่นใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ต้องเก็บทุกหลักฐานนะครับเก็บทุกเม็ดอย่างเช่นวันนี้ได้ยินคำใหม่เข้ามาเราจำได้ใช่ไหมว้าววันนี้เราได้เรียนรู้อีกคำหนึ่งละ ขอบคุณมากเลยนะครับเรามีแรงมากขึ้นเรามีกำลังมากขึ้นนะครับขอบคุณมากได้เรียนรู้คำใหม่นะครับหรือ คำใหม่ที่เราได้ยินมาจากเพลงก็ดีจากคนรอบข้างพูดก็ดีจากเจ้านายก็ดีใช่ไหมครับเราเรียนสิ่งใหม่ก็ว้าวใช่ไหมครับได้เรียนรูปประโยคใหม่ว้าวใช่ไหมครับนี่ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งคำแล้วนะครับคือให้เรามีใจขอบคุณใช่ไหมเราอ่านหนังสือเจอคำใหม่ก็ว้าวขอบคุณมากเลยใช่ไหมครับ นี่คือ2เคล็ดลับที่เราอยาก จะแนะนำนะครับแล้วก็อยากจะฝึกกันไปใช่ไหมอันที่หนึ่งนะครับให้พูดกับตัวเองเสมอใช่ไหมครับก่อนนอนแล้วก็หลังตื่นนอนนะครับบอกว่า ภาษาญี่ปุ่นง่ายนิดเดียวฉันพูดภาษาญี่ปุ่นเก่งมาก แล้วก็ยิ้มใช่ไหมครับแล้วก็รู้สึกว่าเราเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับภาษาญี่ปุ่นง่ายนิดเดียวฉันพูดภาษาญี่ปุ่นเก่งมากว้าว โอเคไหมครับในสองคือให้เราขอบคุณมากนะครับที่เราได้เรียนภาษาญี่ปุ่นขอบคุณมากนะครับที่เราได้คำใหม่ๆวันนี้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับ เมื่อเราทำแบบนี้30วันนะครับเชื่อว่าการเรียนภาษาญี่ปุ่นของเราจะผ่านฉลุยนะครับทะลุทะลวงครับทะลุมิติครับแล้วก็ไปอย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับ จะมาตะเน